สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับ ต่อจากนี้ไปจะเป็นการพยากรณ์ดวงรายวันประจำวันที่ 21 กรกฎาคม พุทธศักราช 2566 พี่น้องที่สนใจในเรื่องของดวงโชคลาภวาสนาโอกาส หรือว่าข้อแนะนำแนวทางชีวิต มาดูกันได้ในคลิปนี้ครับ เรามาเริ่มต้นจากดวงของคนที่เกิดในวันอาทิตย์กันนะครับ พี่น้องชาววันอาทิตย์ วันนี้เส้นทางดวงจะเป็นอย่างไรบ้าง เรื่องของการงานการเงินความรักปัญหาอุปสรรค หรือว่าทิศทางแนวทางชีวิต รวมทั้งโชคลาภวาสนา โอกาสดีๆของชีวิตจะเป็นอย่างไร มาดูกันนะครับ พี่น้องที่เกิดในวันอาทิตย์ครับ วันนี้บรรยากาศดี บรรยากาศใหม่ โลกสดใสขึ้นกว่าเดิม ส่วนรายละเอียดต่างๆของดวงชาววันอาทิตย์ จะเป็นอย่างไร มีอะไรบ้าง มาดูกันนะครับ เรามาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่1คือเด็กถือเหรียญนะครับ บรรยากาศที่ดีลูกน้องลูกหลานบริวาร จะมีส่วนเติมเต็มเข้ามาในวงจรชีวิตของพี่น้องชาววันอาทิตย์นะครับ ไม่ว่าจะมารูปแบบของทรัพย์สินรายได้การเงินการทอง ปัจจัยอะไรที่ดีๆขึ้นมาวันนี้จะมีส่วนเพิ่มและก็เสริมสร้างขึ้นมาให้ความอบอุ่นให้ความเข้าใจที่ดี แล้วก็เพิ่มความมั่นคงในวงจรชีวิตของชาววันอาทิตย์นะครับ ประการต่อมาเราจะมาดูส่วนที่2เป็น The World The World คือโอกาสที่ดีนะครับพี่น้องชาววันอาทิตย์ครับสำหรับคนที่รอคอย ท่านมีแนวโน้มจะสมหวังเรื่องของการงานวันนี้จะเปลี่ยนแปลงไปดีขึ้นนะครับสำหรับคนที่เคยเจอปัญหาเจออุปสรรคเจอเรื่องที่มันไม่ดีมีอะไรที่วุ่นวาย ก็จะค่อยๆเปลี่ยนแปลงไปแล้วโอกาสใหม่ๆก็จะเกิดขึ้นมางานจะดีขึ้นสำหรับคนที่รอคอยงานก็มีโอกาสดีได้งานทำสร้างงานได้ติดต่องานประสบผลสำเร็จเจรจาอะไรเกี่ยวกับการงานก็จะดีขึ้นจะมีงานเข้ามารุ่งเรืองในหน้าที่ของการงานรวมทั้งอาชีพส่วนตัวอาชีพอิสระก็จะมีโอกาสใหม่ๆเข้ามาด้วยนะครับ ส่วนเรื่องของการเงินวันนี้ก็มีโอกาสดีเช่นเดียวกันท่าน มีแนวโน้มที่จะได้รับเงินมีแนวโน้มที่จะแก้ไขปัญหาของการเงินได้ดีขึ้นแล้วก็จะมีเงินหมุนเวียนเข้ามาตลอดในช่วงเวลานี้นะครับรวมทั้งประเด็นความรักด้วย มีความสมหวังสำหรับคนที่รอคอยความรักนะครับเป็นช่วงเวลาที่ดีท่านสามารถพลิกสถานการณ์ที่ไม่ดีให้กลับมาดีได้ครับ ต่อมาเราจะมาดูส่วนที่3กันนะครับพี่น้องชาววันอาทิตย์ครับเป็น3ไม้เท้านะครับนี่คืองานเงินความรักอยู่ในช่วงเวลาของการเดินหน้าต่อไป สู่อนาคตที่ดีขึ้นกว่าเดิมนะครับไม่ว่างานประจำวันนี้ท่านอาจจะทำสัญญาเจรจาตกลงงานใหม่ๆเข้ามาได้หรือก็ลงทุนงานใหม่ลงทุนกิจการใหม่ๆลงทุนเริ่มต้นสร้างอาชีพใหม่ๆที่ดีขึ้นด้วยนะครับหรือก็จะสานต่องานที่ดีอยู่แล้วให้มีความมั่นคงต่อไปรวมทั้งสร้างอาชีพเสริมให้เกิดความมั่นคงในเรื่องของอาชีพการงานด้วยนะครับเส้นทางการเงินก็มีเงินลงทุนหมุนเข้ามาตลอดในช่วงเวลานี้หรือไม่ก็จะเป็นเรื่องของผลประกอบการกำไรทรัพย์สินรายได้เติมเข้ามานะครับเรื่องของความรักวันนี้ก็จะเข้าใจซึ่งกันและกันคนที่รอคอยความรักสมหวังครับ ประการต่อมาครับมาดูส่วนที่เป็นเรื่องโชคลาภวาสนาโอกาสหรือว่า ข้อแนะนำแนวทางชีวิตของพี่น้องที่เกิดในวันอาทิตย์นะครับเป็น2เหรียญนะครับ2เหรียญคือสิ่งที่ควรระวังในเรื่องของรายจ่ายนะครับดวงของท่านดีรับเงินเยอะแต่ว่าประเด็นของรายจ่ายก็อาจจะเกิดขึ้นมาแบบไม่รู้ตัวก็เป็นไปได้นะครับ สรุปดวงของคนที่เกิดในวันอาทิตย์วันนี้ดวงของคนมีโอกาสที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตได้ดีขึ้นแก้ไขปัญหาได้ผ่านพ้นอุปสรรคได้ผ่านพ้นสถานการณ์ที่ไม่ดีแล้วก็มีโอกาสใหม่ๆเข้ามาไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงานเรื่องการเงินเรื่องความรักนะครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับวันนี้ยังมีเรื่องที่ควรระวังคือเรื่องของรายจ่ายที่อาจจะมากเป็นพิเศษหรือไม่ก็มาแบบไม่รู้ตัวนะครับ ต่อมาเป็นดวงของคนที่เกิดในวันจันทร์ พี่น้องชาววันจันทร์มาดูว่าเส้นทางดวงของท่านวันนี้จะเป็นอย่างไรบ้างเรื่องของการงานการเงินความรักปัญหาอุปสรรคหรือว่าทิศทางแนวทางชีวิตรวมทั้งโชคลาภวาสนาโอกาสดีๆจะเป็นอย่างไรมาดูกันนะครับ สำหรับ ชาววันจันทร์นะครับวันนี้มีเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีเรื่องของบุญกุศล มีเรื่องของพรพิเศษได้รับโอกาสได้รับความสำเร็จสมหวังแก้ไขปัญหาได้ รายละเอียดต่างๆของดวงจะเป็นอย่างไร เรามาดูกันนะครับเรามาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่1นะครับเป็น Judgment วันนี้จะมีข่าวดีสำหรับพี่น้องชาววันจันทร์นะครับคนที่รอคอยข่าว ไม่ว่าจะข่าวเรื่องของการงาน มีโอกาสจะสมหวังการสมัครงานไว้การสอบเพื่อสัมภาษณ์หรือว่าเพื่อทำงานใหม่ๆ ก็มีผลเป็นที่น่าพอใจรวมทั้งอยากจะเปลี่ยนแปลงงานรอคอยงานใหม่ๆวันนี้จะมีโอกาสด้วยนะครับจะมีข่าวดีเข้ามาถึงนะครับรวมทั้งการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นในเรื่องของการเงินด้วยคนที่รอคอยเงินอยู่จะสมหวังนะครับมีการแก้ไขปัญหาของการเงินได้ผ่านพ้นอุปสรรคได้ เรื่องของประเด็นความรักนะครับวันนี้สำหรับคนที่รอคอยความรักก็มีโอกาสจะสมหวังนะครับมีพรหมลิขิตมีสิ่งดีๆเข้ามาในวงจรชีวิตให้ได้พบคนที่ดีด้วยนะครับ ช่วงนี้ชาววันจันทร์นะครับวันนี้สร้างบุญสร้างกุศลสวดมนต์แผ่เมตตาหรือว่าทำกิจกรรมดีๆอธิษฐานขอพรได้ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยเหลือเกื้อหนุนให้ได้พบสิ่งที่ดีๆได้ครับ ประการต่อมาเราจะมาดูส่วนที่2เป็น7เหรียญนะครับเรื่องของการเงินวันนี้รับเงินใช้จ่ายเงินบริหารการเงินอันนี้เป็นการที่ท่านจะดำเนินเกี่ยวกับเรื่องของการเงินนะครับรอบคอบละเอียดมีแผนงานรองรับนะครับเพื่ออนาคตเพื่อความมั่นคงในเรื่องของการเงินต่อไปนะครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่3กันนะครับพี่น้องชาววันจันทร์ครับเป็นราชินีดาบมีปัญหาบางเรื่องให้ขบคิดให้ทำให้จัดการให้แก้ไขนะครับอันนี้เป็นเรื่องของครอบครัวด้วยเป็นเรื่องของความรู้สึกด้วยนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้อาศัยเหตุผลมีสตินะครับไม่ใช่ว่าตัดสินใจตามอารมณ์อย่างเดียวนะครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่เป็นเรื่องโชคลาภวาสนาโอกาสทิศทางแนวทางของพี่น้องที่เกิดในวันจันทร์นะครับเป็นเฮอร์เมสนะครับวันนี้โชคลาภมานะครับมาพร้อมกับสิ่งที่ดีๆสิ่งศักดิ์สิทธิ์บุญกุศลส่งเสริมให้ท่านได้รับความสำเร็จมีแสงสว่างที่ ปลายอุโมงค์นะครับคนที่เจอปัญหาเจออุปสรรคจะผ่านพ้นได้รับโอกาสใหม่ๆสร้างโอกาสใหม่ๆประสบความสำเร็จนะครับ สรุปดวงของคนที่เกิดในวันจันทร์ครับวันนี้ดวงดีมีโอกาสดีสิ้นสุดการรอคอยสิ่งที่ดีๆจะเกิดขึ้นการงานการเงินความรักทิศทางแนวทางชีวิตจะดีขึ้นสิ่งศักดิ์สิทธิ์บุญกุศลส่งให้ท่านได้รับผลสำเร็จสร้างบุญสร้างกุศลก็อธิษฐานจิตขอสิ่งดีๆคุ้มครองปกปักรักษาโอกาสของท่านก็จะพบกับความรุ่งเรืองเปลี่ยนแปลงชีวิตได้ดีแก้ไขปัญหาได้นะครับพี่น้องที่เกิดในวันจันทร์ครับ ต่อมาเป็นดวงของคนที่เกิดในวันอังคาร พี่น้องชาววันอังคารมาดูว่าเส้นทางดวงของท่านวันนี้จะเป็นอย่างไรบ้าง เรื่องของการงานการเงินความรักปัญหาอุปสรรคหรือว่าทิศทางแนวทางชีวิตรวมทั้งโชคลาภวาสนาโอกาสดีๆจะเป็นอย่างไรมาดูกันนะครับ สำหรับชาววันอังคารนะครับวันนี้การงานโดดเด่นเป็นพิเศษนะครับการขยายงานสร้างอาชีพรวมทั้งโอกาสทางด้านของอสังหาริมทรัพย์นะครับ ส่วนรายละเอียดต่างๆของดวงชาววันอังคารจะเป็นอย่างไรบ้างมาดูกันนะครับเรามาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่1คือราชินีไม้เท้านะครับเรื่องของการงานวันนี้มาก่อนมีโอกาสมีความสำเร็จมีความมั่นคงมีการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นการติดต่องานการเจรจาขอความช่วยเหลือจากผู้ใหญ่จะประสบผลสำเร็จไม่ว่าจะเป็นเรื่องของงานประจำงานส่วนตัวหรืออาชีพอิสระนะครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่2นะครับเป็น1ดาบเป็นเรื่องของพลังอำนาจเรื่องของบารมีเรื่องของการตัดสินใจสติปัญญาวันนี้ชาววันอังคารยังมีจุดที่แข็งคือการที่ท่านจะผ่านพ้นอุปสรรคได้แก้ไขปัญหาได้ลงมือทำแล้วท่านจะประสบผลสำเร็จนะครับ ประการต่อมาเราจะมาดูส่วนที่3กันนะครับเป็น8ไม้เท้าเรื่องของการขยายงานวันนี้ก็โดดเด่นเช่นเดียวกันนะครับไม่ว่างานประจำที่ทำอยู่แล้วท่านก็เปิดพื้นที่ขยายงานสร้างงานใหม่ๆหรือไม่ก็จะเป็นการเสริมด้วยอาชีพที่2ที่3อาชีพสำรองเพื่อสร้างความมั่นคงในเรื่องของการงานได้นะครับและโอกาสตามมาคือเรื่องที่งานเกี่ยวกับ ภาคเกษตรเรื่องที่ดินเรื่องอสังหาริมทรัพย์ส่วนนี้ก็จะโดดเด่นเข้ามาเหมือนกันนะครับรวมทั้งการบริหารการจัดการการปรับปรุงอสังหาริมทรัพย์ให้มีความสวยงามให้มีมูลค่าให้ดีขึ้นกว่าเดิมและบางคนยังดีกว่านั้นอีกสามารถที่จะได้รับอสังหาริมทรัพย์เข้ามาในช่วงนี้ด้วยนะครับ ประการต่อมาเราจะมาดูส่วนที่เป็นเรื่องโชคลาภวาสนาโอกาสทิศทางแนวทางของชีวิตสำหรับพี่น้องที่เกิดในวันอังคารนะครับเป็น9เหรียญวันนี้มีโชคลาภเกี่ยวกับการเงินดีมากๆนะครับวันนี้จุดเด่นมีโอกาสรับเงินนะครับ สรุปดวงของคนที่เกิดในวันอังคารนะครับวันนี้การงานโดดเด่นเป็นพิเศษนะครับไม่ว่างานประจำงานส่วนตัวอาชีพเสริมอาชีพอิสระวันนี้ขยายงานได้สร้างงานใหม่ๆได้เติบโตต่อไปด้วยความมั่นคงรวมทั้งงานที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของภาค เกษตรนะครับเรื่องของอสังหาเรื่องของที่ดินเรื่องของบ้านที่อยู่อาศัยมีทั้งการสร้างมีการได้มามีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงให้ดีขึ้นนะครับวันนี้การตัดสินใจการแก้ไขปัญหาทั้งหลายทั้งปวงยังอยู่ในช่วงเวลาที่พร้อมจะทำได้จัดการได้แต่ปัญหาที่อาจจะยังไม่ลงตัวคือเรื่องของความรักหรือไม่ท่านอาจจะพอใจที่จะใช้ชีวิตอยู่คนเดียวก็เป็นไปได้นะครับคนที่รอคอยความรักอยู่วันนี้ก็ต้องใจเย็นๆนะครับส่วนที่เป็นจุดเด่นวันนี้ยังมีเรื่องของโชคลาภโอกาสทรัพย์สินรายได้ด้วยนะครับพี่น้องที่เกิดในวันอังคารครับ ต่อมาเป็นดวงของคนที่เกิดในวันพุธ พี่น้องชาววันพุธเส้นทางดวงจะเป็นอย่างไรบ้างเรื่องของการงานการเงินความรักปัญหาอุปสรรคหรือว่าทิศทางแนวทางชีวิตรวมทั้งโชคลาภวาสนาโอกาสดีๆจะเป็นอย่างไรเรามาดูกันนะครับ สำหรับชาววันพุธนะครับวันนี้ชีวิตมีการเปลี่ยนแปลงดีขึ้นนะครับแบบค่อยเป็นค่อยไปสิ่งที่รอคอยอยู่บางเรื่องบางอย่างอาจจะสมหวังบางเรื่องอาจจะช้านิดหนึ่งนะครับแต่อย่างไรก็ตามก็ภาพรวมดีแต่ยังมีเรื่องที่ควรระวังนะครับ ส่วนรายละเอียดต่างๆของดวงชาววันพุธจะเป็นอย่างไร เรามาดูกันนะครับเรามาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่1คือราชินีถ้วยนะครับเป็นเรื่องรวมๆของการงานและการเงินวันนี้เด่นนะครับวันนี้งานดีการติดต่องานการสร้างอาชีพต่างๆการบริหารงานทั้งหลายทั้งปวงมีโอกาสได้รับความสำเร็จเป็นรูปธรรมโดดเด่นนะครับไม่ว่างานประจำงานส่วนตัวเรื่องของรายได้ก็อยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะครับมีปัจจัยสิ่งของมีสมบัติพัสถานหรือว่าสิ่งที่เป็นปัจจัยภายนอกค่อนข้างที่จะเด่นเป็นพิเศษนะครับแต่พี่น้องชาววันพุธบางคนนะครับอาจจะมีความกังวลมีการรอคอยในบางเรื่องบางอย่างมีรอคอยความรักคนรักที่อยู่ห่างไกลกันที่ยังไม่สมหวังนะครับใจเย็นๆในการรอคอยโอกาสของการที่ท่านจะได้รับความสมหวังก็ค่อยเป็นค่อยไปช้านิดหนึ่งนะครับ ประการต่อมาเราจะมาดูส่วนที่2เป็น Temperance เรื่องของการเปลี่ยนแปลงที่จะเริ่มดีขึ้นนะครับพี่น้องชาววันพุธครับไม่ว่าการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของการงานจากอุปสรรคจากปัญหาวันนี้สามารถที่จะเปลี่ยนแปลงแก้ไขไปสู่จุดที่ดีขึ้นได้เรื่องของการรอคอยงานจะสมหวังนะครับไม่ว่างานที่เป็นงานประจำการสมัครงานไว้การที่ท่านต้องการทำงานต่างๆก็มีโอกาสที่ดีขึ้นเรื่องของการเงินก็เริ่มดีขึ้นเช่นเดียวกันนะครับสำหรับคนที่กำลังรอคอยอยากจะเปลี่ยนแปลงนะครับความรักก็จะเริ่มสมหวังนะครับใจเย็นๆในการรอคอยแบบค่อยเป็นค่อยไปนะครับ ประการต่อมาครับมาดูส่วนที่3กันนะครับเป็นเด็กถือ ถ้วยนะครับยังมีบรรยากาศที่ดีในเรื่องของลูกหลานบริวารนะครับเติมเต็มเข้ามาในช่วงเวลานี้ทำให้ชีวิตยังมีความหมายยังมีคุณค่ามีบรรยากาศที่ดีครับ ประการต่อมาเราจะมาดูส่วนที่เป็นเรื่องโชคลาภวาสนาโอกาสทิศทางแนวทางชีวิตสำหรับพี่น้องที่เกิดในวันพุธนะครับเป็น Tower นะครับเป็นข้อที่ควรระวังแม้ว่าชีวิตเริ่มดีขึ้นมีการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นแต่ว่าปัญหาบางเรื่องบางอย่างอาจจะเกิดขึ้นมาแบบที่เราไม่รู้ตัวรวดเร็วควบคุมไม่ได้ก็เป็นไปได้นะครับก็ฝากไว้เป็นแนวทางระมัดระวังในการดำเนินชีวิตนะครับ สรุปดวงของคนที่เกิดในวันพุธวันนี้ดวงของการเปลี่ยนแปลงแบบค่อยเป็นค่อยไปรอคอยอดทนใจเย็นๆนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงานการเงินความรักมีแนวโน้มที่ท่านจะเติบโตอย่างช้าๆนะครับบางคนก็อาจจะหงุดหงิดรำคาญใจในสิ่งที่รอคอยนะครับชีวิตจะเดินหน้าต่อไปแบบมีอนาคตที่ชัดเจนขึ้นแต่อย่างไรก็ตามนะครับวันนี้ยังมีเรื่องต้องระวังนะครับอาจจะมีปัญหาบางอย่างเข้ามาแบบปุบปับกระทันหันด้วยก็ฝากกันไว้เป็นแนวทางสำหรับพี่น้องที่เกิดในวันพุธนะครับ ต่อมาเป็นดวงของคนที่เกิดในวันพฤหัสบดี พี่น้องชาววันพฤหัสบดีมาดูว่าเส้นทางดวงของท่านวันนี้เป็นอย่างไรบ้างเรื่องของการงานการเงินความรักปัญหาอุปสรรคหรือว่าทิศทางแนวทางชีวิตรวมทั้งโชคลาภวาสนาโอกาสดีๆจะเป็นอย่างไรมาดูกันนะครับ สำหรับชาววันพฤหัสบดีนะครับวันนี้ยังมีเรื่องที่ดีเกี่ยวกับการเงินรับเงินเยอะๆนะครับแต่รายจ่ายก็ยังเยอะแต่ว่ามีโอกาสดีโอกาสใหม่ๆมีการเปลี่ยนแปลงมีชื่อเสียงที่เติมเต็มเข้ามาด้วยนะครับ ส่วนรายละเอียดต่างๆของดวงชาววันพฤหัสบดีจะเป็นอย่างไรบ้างเรามาดูกันนะครับเรามาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่1คือราชาเหรียญ วันนี้รวยนะครับรับเงินการเจรจาการตกลงการที่ทำธุรกิจการเงินรวมทั้งการงานด้านอื่นๆจะประสบผลสำเร็จนะครับผลประกอบการดีเยี่ยมการติดต่องานมีข้อตกลงใหม่ๆมีการซื้อการจ้างการจัดหางานเข้ามาไม่น้อยทีเดียวนะครับใครที่รอคอยงานอยู่จะสมหวังรวมทั้งคนที่รอเกี่ยวกับเรื่องของการเงินวันนี้จะประสบผลสำเร็จนะครับรับเงินจำนวนเยอะๆเลยนะครับวันนี้ดีเยี่ยมในเรื่องของผลประกอบการกำไรการเงินดีมากๆครับ ประการต่อมาเราจะมาดูส่วนที่2เป็น5เหรียญนะครับวันนี้ยังมีรายจ่าย แม้ว่ารายรับเยอะนะครับแต่ว่ารายจ่ายก็ยังมีเหตุจำเป็นต้องจ่ายโน่นจ่ายนี้ไม่น้อยเหมือนกันนะครับบริหารเงินด้วยความรอบคอบนะครับเพื่อป้องกันข้อผิดพลาดในเรื่องของรายจ่ายนะครับ ประการต่อมาเราจะมาดูส่วนที่3กันนะครับเป็นสเตรงนะครับวันนี้ยังมีจุดของคำว่าการแก้ไขปัญหาด้วยอาศัยประสบการณ์อาศัยความคิดที่เริ่มสร้างสรรค์นะครับอันนี้ชีวิตของท่านคือลงมือทำแก้ไขปัญหาเดินหน้าต่อไปสู่อนาคตที่ดีขึ้นกว่าเดิมสุภาพสตรีชาววันพฤหัสบดีวันนี้ยังมีส่วนที่เป็นผู้นำด้วยนะครับแก้ไขปัญหาได้โดดเด่นและก็สร้างอะไรดีๆขึ้นมาไม่น้อยเหมือนกันนะครับ ประการต่อมาเราจะมาดูส่วนที่เป็นเรื่องโชคลาภวาสนาโอกาสทิศทางแนวทางชีวิตสำหรับคนที่เกิดในวันพฤหัสบดีนะครับเป็นเมจิเชียนนะครับวันนี้มีโชคลาภเยอะๆโชคลาภมาแบบไม่น่าเชื่อมีเรื่องราวที่น่าตื่นเต้นมีชื่อเสียงมีเกียรติยศมีความสำเร็จมีคนยอมรับนับถือมีสิ่งที่ดีๆเข้ามาตลอดนะครับ สรุปดวงของคนที่เกิดในวันพฤหัสบดีวันนี้ดวงของคนมีแนวโน้มที่จะต้องแก้ไขปัญหาต่างๆด้วยความรู้ความสามารถประสบการณ์ชีวิตที่ดีเยี่ยมและก็มีโอกาสดีในเรื่องของการงานการเจรจาการตกลงการติดต่องานจะประสบผลสำเร็จการบริหารงานทั้งหลายทั้งปวงจะก้าวหน้ามั่นคงยิ่งขึ้นรายรับรายได้วันนี้ดีมากมีโอกาสที่จะรับเงินจำนวนไม่น้อยทีเดียวนะครับแต่อย่างไรก็ตามมองไปที่รายจ่ายก็ยังเยอะอยู่เหมือนกันต้องบริหารเงินด้วยความระมัดระวังนะครับวันนี้จะมีโอกาสได้รับโชคลาภใหญ่ๆมาแบบน่าตื่นเต้นมาแบบไม่น่าเชื่อด้วยนะครับพี่น้องที่เกิดในวันพฤหัสบดีครับ ต่อมาเป็นดวงของคนที่เกิดในวันศุกร์ พี่น้องชาววันศุกร์มาดูว่าเส้นทางดวงของท่านวันนี้ จะเป็นอย่างไรบ้างเรื่องของการงานการเงินความรักปัญหาอุปสรรคหรือว่าทิศทางแนวทางชีวิตรวมทั้งโชคลาภวาสนาโอกาสดีๆจะเป็นอย่างไรมาดูกันนะครับ สำหรับชาววันศุกร์ครับวันนี้ยังมีบรรยากาศดีๆการเริ่มต้นการสานต่อการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นไม่ว่าจะเป็นงานเงินความรักนะครับ ส่วนรายละเอียดต่างๆของดวงชาววันศุกร์จะเป็นอย่างไร เรามาดูกันนะครับเรามาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่1คือ2ไม้เท้านะครับ2ไม้เท้าคือโอกาสดีในเรื่องของการงานวันนี้มีการเปลี่ยนแปลงงานด้วยบางคนนะครับบางคนเปลี่ยนบรรยากาศของการงานบางคนมีเพื่อนร่วมงานใหม่ๆบางคนมีการเจรจาตกลงทำธุรกิจใหม่ๆร่วมกันได้ทำสัญญาใหม่ๆได้การค้าการขายการติดต่อเจรจาธุรกิจการงานจะประสบผลสำเร็จด้วยบางคนก็มีการเดินทางเปลี่ยนแปลงที่ทำงานด้วยนะครับรวมทั้งเรื่องของ อาชีพเสริมก็ไม่เลวนะครับวันนี้จะมีอาชีพที่เติมเข้ามาด้วยเพื่ออนาคตเพื่อความมั่นคงต่อไปเรื่องของการเงินวันนี้ก็อยู่ในเกณฑ์ที่ดีรายรับอยู่ในช่วงเวลาที่รับเงินรับรายได้นะครับผลประกอบการกำไรค่าตอบแทนต่างๆเริ่มดีขึ้นและเช่นเดียวกันกับเรื่องของความรักก็จะดีเข้าใจซึ่งกันและกันนะครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่2กันนะครับเป็น The Fool นะครับมีการเปลี่ยนแปลงที่เข้ามาหลายอย่างเหมือนกันนะครับบางคนย้ายงานบางคนเปลี่ยนแปลงงานบางคนก็อาจจะเน้นไปที่เรื่องของงานเป็นงานฟรีแลนซ์งานที่ไม่ต้องจำเจซ้ำซากเพราะว่าชอบการเดินทางชอบเปลี่ยนแปลงบรรยากาศใหม่ๆอยู่ตลอดด้วยนะครับบางคนก็จะมีการเดินทางออกต่างจังหวัดด้วยเพื่อพักผ่อนเพื่อสร้างบรรยากาศใหม่ๆเติมแรงจูงใจให้กับตัวเองด้วยก็เป็นไปได้นะครับ ประการต่อมาเราจะมาดูส่วนที่3นะครับเป็นสตาร์นี่ก็การเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นเช่นเดียวกันนะครับบางคนก็อาจจะเริ่มต้นอะไรใหม่ๆที่ดีขึ้นงานเงินความรักทิศทางแนวทางชีวิตที่ดีขึ้นค่อยเป็นค่อยไปลื่นไหลไปสู่อนาคตที่ดีขึ้นกว่าเดิมครับ ประการต่อมา มาดูส่วนที่เป็นเรื่องโชคลาภวาสนาโอกาสทิศทางแนวทางชีวิตนะครับพี่น้องชาววันศุกร์ครับเป็น6ไม้เท้านะครับเป็นโอกาสดีโชคลาภสิ่งดีๆการงานการเงินความรักเกิดขึ้นมาแล้วนะครับพี่น้องชาววันศุกร์ครับ สรุปดวงของคนที่เกิดในวันศุกร์วันนี้ดวงของการเปลี่ยนแปลงที่ดีที่น่าจับตามองไม่ว่าการเปลี่ยนแปลงเรื่องของการงานการเงินความรักคือเปลี่ยนแปลงแล้วดีขึ้นนะครับไม่ว่างานประจำงานส่วนตัวงานฟรีแลนซ์อาชีพก็จะเติมเข้ามานะครับเปลี่ยนแปลงบรรยากาศเปลี่ยนแปลงงานย้ายที่อยู่ย้ายที่ทำงานเหล่านี้เกิดขึ้นได้ในช่วงเวลานี้รวมทั้งการเดินทางออกต่างจังหวัดการพักผ่อนหย่อนใจชีวิตคือมีความเคลื่อนไหวเพื่อสิ่งที่ดีเพื่ออนาคตที่ดีเพื่อความสุขความพอใจของตัวท่านด้วยนะครับการเงินก็จะดีขึ้นรายรับเริ่มดีขึ้นมาความรักก็จะมีการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นเช่นเดียวกันนะครับรวมทั้งโชคลาภโอกาสบรรยากาศใหม่ๆเริ่มมีเข้ามาครับพี่น้องชาววันศุกร์ครับ ต่อมาเป็นดวงของคนที่เกิดในวันเสาร์ พี่น้องชาววันเสาร์มาดูว่าเส้นทางดวงของท่านวันนี้จะเป็นอย่างไรบ้างเรื่องของการงานการเงินความรักปัญหาอุปสรรคหรือว่าทิศทางแนวทางชีวิตรวมทั้งโชคลาภวาสนาโอกาสดีๆจะเป็นอย่างไรมาดูกันนะครับ สำหรับชาววันเสาร์นะครับพี่น้องชาววันเสาร์ครับเส้นทางดวงวันนี้ดีเยี่ยมมีการเปลี่ยนแปลงที่น่าอัศจรรย์มากรายรับรายได้การงานการเงินทิศทางชีวิตดีขึ้นมากๆด้วยนะครับส่วนรายละเอียดต่างๆของดวงจะเป็นอย่างไรมาดูกันนะครับเรามาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่1คือ2ดาบนะครับวันนี้มีการติดต่อการสื่อสารการตกลงมีการทำสัญญาใหม่ๆด้วยนะครับไม่ว่าท่านจะอยู่ที่ไหนก็ตามท่านยังสามารถทำงานได้ติดต่องานได้ตกลงงานได้นะครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับวันนี้ก็ต้องทำด้วยความรอบคอบระมัดระวังป้องกันข้อผิดพลาดและอย่าใจร้อนนะครับ ประการต่อมาครับมาดูส่วนที่2นะครับเป็น7ไม้เท้านะครับวันนี้เรื่องของการแข่งขัน พี่น้องชาววันเสาร์มีโอกาสที่จะได้รับผลสำเร็จนะครับมีการคัดเลือกมีการใช้กฎเกณฑ์กติกาหรือว่ามีการแข่งขันกันบางอย่างในวงจรชีวิตในเรื่องของการงานด้วยนะครับก็มีโอกาสที่จะได้รับผลสำเร็จอยู่ในเกณฑ์ที่ดีครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่3กันนะครับเป็น Wheel of Fortune นะครับพี่น้องชาววันเสาร์ครับวันนี้มีกงล้อของโชคลาภกงล้อของชีวิตที่ดีนำท่านไปสู่ทิศทางชีวิตที่ดีขึ้นแก้ไขปัญหาได้ผ่านพ้นอุปสรรคผ่านพ้นสถานการณ์วิกฤตแล้วได้รับโอกาสใหม่ๆเข้ามาการงานจะดีขึ้นคนที่รอคอยงานจะสมหวังนะครับมีงานเข้ามาแล้วในช่วงนี้เรื่องของการเงินวันนี้มีโอกาสที่จะรับเงินจำนวนเยอะๆพลิกชีวิตได้ร่ำรวยได้นะครับรับเงินจำนวนมากๆเข้ามาครับเรื่องของชีวิตก็จะดีขึ้นเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วนะครับ ประการต่อมา มาดูส่วนที่เป็นเรื่องโชคลาภวาสนาโอกาสทิศทางแนวทางของพี่น้องที่เกิดในวันเสาร์ครับเป็น6ดาบมีการคลี่คลายปัญหานะครับสำหรับท่านที่เจอปัญหาสำหรับท่านที่เจออุปสรรควันนี้โอกาสของการคลี่คลายเปลี่ยนแปลงชีวิตได้ดีขึ้นนะครับ สรุปดวงของคนที่เกิดในวันเสาร์วันนี้ดวงของคนมีโอกาสที่จะได้รับผลสำเร็จพลิกชีวิตได้เปลี่ยนแปลงสถานการณ์ที่วิกฤตเป็นโอกาสทองได้ร่ำรวยมั่นคงมีงานมีเงินมีชื่อเสียงมีชีวิตที่ดีขึ้นกว่าเดิมมีการติดต่อการสื่อสารการเจรจาตกลงธุรกิจการงานรวดเร็วขึ้นมีการแข่งขันใดๆท่านก็มีโอกาสที่จะได้รับผลสำเร็จด้วยนะครับรวมทั้งโชคลาภจำนวนมากๆเริ่มที่จะหมุนเข้ามาสำหรับท่านที่เจอปัญหาต่างๆเริ่มมีการคลี่คลายแล้วจะดีขึ้นครับ เอาละครับวันนี้หมอฮักก็พยากรณ์ดวงของพี่น้องมาครบทุกวันแล้วนะครับเรื่องของการงานการเงินความรักปัญหาอุปสรรค หรือว่าทิศทางแนวทางชีวิตรวมทั้งโชคลาภวาสนาโอกาสดีๆนะครับพี่น้องที่เข้ามาดูขอให้ใช้วิจารณญาณในการดูควบคู่กันไปด้วยขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาดูและยังช่วยกรุณากดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับหมอฮักเอาละครับวันนี้ลาไปก่อนขอให้ทุกท่านทุกคนทุกวันเกิดจงได้รับแต่สิ่งที่ดีๆมีความสำเร็จมั่นคงรุ่งเรืองก้าวหน้าร่ำรวยกันทุกท่านทุกคนนะครับสวัสดีครับ